สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนนะคะเราเจอกันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายถ้าเป็นเรื่องของศาสตร์การรักษาโดยการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยก็สามารถที่จะติดตามรายการคลินิกไทยจีนได้ทุกๆวันพุธนะคะแพทย์ไทยเนี่ยจะมีรายการในวันพุธนะคะที่เหลือวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์นะคะก็จะเป็นคลินิกของแพทย์จีนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะติดตามรับชมรายการของเราได้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยจะมีทั้งเรื่องของศาสตร์การแพทย์ทางเลือกทั้งแผนไทยแล้วก็แผนจีนนะคะซึ่งในแต่ละวันก็จะมีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิในแต่ละด้านมาให้ความรู้แล้วก็ มาตอบคำถามในแต่ละท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้การดูแลสุขภาพโดยการใช้ศาสตร์การรักษาการแพทย์ทางเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นแพทย์ไทยก็ดีหรือว่าแผนจีนก็ดีนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรายการไปแล้วอาจจะ เคยชมรายการมาก่อนหรืออาจจะเพิ่งมา เปิดเจอไม่กี่วันนี้หรืออาจจะเพิ่งมาเปิดเจอในวันนี้แล้วก็บอกว่าเอ๊ะรายการน่าสนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของรายการจะทำอย่างไรปัจจุบันนี้รายการคลินิกไทยจีนเรามีการเปิดรับสมัครสมาชิกนะคะสมาชิกของรายการคลินิกไทยจีนเราจะมีบัตรสมาชิกส่งไปให้คุณถึงที่บ้านนะคะและเราก็จะมีกิจกรรมซึ่งในเร็ววันนี้ก็จะมีกิจกรรมการนวดนะอบรมการนวดครั้งที่2นะคะแล้วก็จะมีโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นของการเลือกซื้อสินค้าหรืออะไรก็ตามนะคะในส่วนของสถานีนะคะในราคาพิเศษและที่สำคัญคุณจะมีสิทธิ์ร่วมนะคะจับรางวัลกับเราทุกเดือนนะคะเดือนหนึ่งก็อาจจะเป็น5รางวัล10รางวัลก็ว่ากันไปของรางวัลก็จะคละคละกันไปนะคะเพราะฉะนั้นสิทธิพิเศษเราจะเปิดให้สำหรับสมาชิกในรายการเท่านั้นอีกอันนึงค่ะอันนี้ลืมไปก็คือรายการที่เราออกอากาศไปไม่ว่าจะเป็น มาที่สตูดิโอเองก็ดีหรือว่าจะเป็น เวลาเราไปข้างนอกนะไปพูดถึงเรื่องของสมุนไพรนะไม่ว่าจะเป็นตังกุยหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะมีหลายท่านถามมาว่ามีเทปรายการหรือเปล่ามีแน่นอนค่ะนะคะแต่ว่าเทปรายการเราก็จะเปิดสิทธิ์ให้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเอาไว้เทปรายการ เสร็จพร้อมกันเมื่อไหร่อย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้คุณโทรศัพท์มาเพื่อจองสิทธิ์ของคุณก่อนก็แล้วกันเพราะว่าการสมัครสมาชิกก็ไม่ได้เสียสตุ้งสตังอะไรโทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกรายการได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 906 3991 นะคะ 06 906 3991 ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณหมอปิงหรืออาจารย์ชรัตน์งามศรัทธาค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของยาเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องยาเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่าคุยเพราะว่าศาสตร์การรักษาแบบแพทย์จีนนอกจากจะใช้การฝังเข็มทุกคนมักจะเข้าใจว่าไปหาหมอจีนคือต้องฝังเข็มอย่างเดียว
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์เคยบอกแล้วว่าจริงๆแล้วการรักษาของแพทย์จีนเนี่ยมีหลากหลายเข็มก็ได้
ครับ ครับ
นะคะโรคบางโรคเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงขนาดใช้เข็มใช้การนวดการออกกำลังกายก็ช่วยได้หรือการใช้ยาก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษาแต่อยากจะบอกข่าวดีกับแฟนรายการอย่างนี้คือวันจันทร์นะคะอาจารย์เราจะมีวิทยากรมาร่วมอีกหนึ่งท่านละ
ใช่ ครับ ครับ
ก็คือแพทย์จีนเนี่ยมีหลายท่านมากเลยที่ แต่ละท่านก็บอกว่า จะจัดสรรเวลาที่จะมาร่วมรายการกับเรา
ก็คือครับเราก็พยายาม
นะคะอาจารย์ ค่ะ
บอกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะ อาจารย์ท่านไหนที่มีความรู้ความสามารถนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ถ้ามีเวลานะฮะก็จะพยายามเชิญเขามานะฮะ
อ่า ค่ะ
ถ้า เวลาไม่พอ
ค่ะ
ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่คนเดียวเดี๋ยวจะเซ็งเอา
ใช่ <laughs> สลับสับเปลี่ยนบ้าง
<laughs> จะแบบเปลี่ยนบ้าง
นะคะ
ครับผม
ค่ะแต่ละท่านจะได้ไม่เบื่อวันนี้มีคุณหมอปิงวันจันทร์รู้สึกเห็นบอกว่าจันทร์ที่จะถึงนี้อาจารย์คุณหมอวิวัฒน์
ครับ อาจารย์วิวัฒน์
นะคะคุณหมอวิวัฒน์จะมาร่วมรายการสดกับเราที่นี่เลยเพราะนั้นใครที่
ครับ
เคยชมที่อ้อยไปสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการฝังเข็มเพื่อรักษาอาการมีบุตรยากแล้วรู้สึกว่ามีคนสนใจกันเยอะเพราะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับ
นะอาจารย์
คือทุกวันนี้นี่
ค่ะ
การมีบุตรเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะใช่ค่ะ
มีเรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็
ค่ะ
มีหลายๆท่านที่ แต่งงานสักระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็ยังไม่มีลูกนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ด้วยสภาพ ปัจจุบัน
ค่ะ
นะฮะความเครียดเยอะ
ค่ะ
นะฮะความเครียดค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะมีปัญหาเรื่องการมีบุตรเยอะพอสมควร
อืมค่ะนะคะวันนั้นที่เราสัมภาษณ์คุณหมอวิวัฒน์ก็คือการฝังเข็มกับการรักษา อาการการมีบุตรยากโอ้วันนั้นคนโทรมาถามเยอะมากเลยอาจารย์
ครับ
นะคะอ้อยก็เลยเอ๊ะคิดไปคิดมาไหนๆก็ไหนๆละเชิญอาจารย์ท่านมาในรายการดีกว่าเผื่อท่านที่มีคำถามก่อนหน้านี้อาจจะได้โทรศัพท์กลิ้งกลางเข้ามาถามอาจารย์เพราะฉะนั้นในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ใครนะฮะที่เคยชมรายการที่เราไปสัมภาษณ์คุณหมอวิวัฒน์เกี่ยวกับเรื่องของการฝังเข็มนะคะเพื่อรักษาอาการมีบุตรยากแล้วมีคำถามอะไรก่อนหน้านี้เนี่ยวันจันทร์นี้ติดตามในรายการนะคะคุณหมอวิวัฒน์จะมาสดกับเราที่สถานีแล้วคงจะได้มีโอกาสเปิดสายพูดคุยกันแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
การรักษาอาการมีบุตรยากเห็นอาจารย์บอกว่านอกจากเข็มแล้วยาก็ช่วยได้
ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็คือ
อืม
แล้วแต่ในบางกรณีนะฮะถ้ากรณีที่ว่าอายุยังน้อยอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรามักจะใช้เข็มอย่างเดียว นะถ้าอายุเยอะขึ้น
อืม ค่ะ
อาจจะใช้ยาร่วมด้วย
อ๋อค่ะ
นะฮะ หรือบางคนเขาไม่ชอบเข็ม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
พอเห็น ได้ชื่อคำว่าเข็มเขาก็กลัวแล้ว
อาใช
นะฮะ
่
เขาใช้ยาอย่างเดียวก็มี
ๆก็ได้เหมือนกันอืมค่ะค่ะ
นะก็แล้วแต่ครับ นะฮะเราก็แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ลักษณะคนไข้เป็นยังไง
อืมค่ะแต่ว่าแพทย์จีนกับภาวะการมีบุตรยากเนี่ย
ครับผม
มีการใช้กันมาพอสมควรแล้วก็ได้ผลดีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมเพราะว่า
อืม
การมีบุตรนี่เป็นเรื่องใหญ่
ถูกต้องค่ะ
การมีบุตรเป็นเรื่องใหญ่ นะฮะใน ของคนจีนนะฮะ
ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ผมไปอ่านหนังสืออยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง การแต่งงาน
ค่ะ
นะฮะเราจะเห็นในหนังบอกว่าสมัยก่อน มี ผู้ชายเนี่ยเขามีภรรยาหลายคน
อือฮึ ใช่ค่ะ
นะครับจริงๆแล้ว พอผมขับไปดู กฎหมายของสมัยโบราณเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้บอกว่า คือเขาก็เป็น สามีเดียวภรรยาเดียว
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้า ผู้ชายคนนั้น
ค่ะ ค่ะ
อายุ 40เกิน40ก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังไม่มี
ไม่มีบุตร
บทสืบตระกูล
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ อนุญาตให้มีคนที่สองได้
แสดงว่ามองว่าการมีบุตรสืบตระกูลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
สำคัญที่สุดของจีน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า40แล้วยังไม่มีเนี่ยก็น่าจะอนุโลมได้
ใช่
อืม
นะฮะเขาถึงกับกฎหมายถึงกับเปิดช่องตรงนี้ให้นะฮะเรื่องนี้สมัยโบราณนะถ้า
อืม อ๋อค่ะ
ราชวงศ์คุณจะเป็นราชวงศ์ของ แถวแถวสามก๊กนะฮะสามก๊กตรงนั้นยังนั่นอยู่ก่อนสามก๊กสักนิดหนึ่งก็จะมีกฎหมายตัวนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาราชวงศ์ถัง
ค่ะ
ราชวงศ์ซ่ง
ค่ะ
มา เรื่อยต่อมา
ค่ะ
กฎหมายเดียวกัน
แต่เท่าที่อ้อยมองเนี่ย ชาวจีนหลายๆท่านเนี่ยนะคะพอแต่งงานแล้วเนี่ยถ้าไม่มีลูกนี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะอาจารย์
ครับเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า
คือพูดง่ายๆว่าการแต่งงานเนี่ยคือการแต่งงานมันเหมือนกับเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่ง นะคะที่พอเราเรียนจบแล้วมีครอบครัวแล้วอันนี้เป็นบันไดเรียนจบแล้วคือบันไดก้าวแรก
ครับ
พอมีทำงานบันไดก้าวที่สอง
ครับ
บันไดก้าวที่สามก็คือมีครอบครัว
ครับ
และก้าวต่อไปที่จะต้องก้าวก็คือจะต้องมีบุตรเท่านั้นเองจะต้องมีบุตรในการ สืบวงศ์ตระกูล
คือจริงๆแล้วคำว่าสืบวงศ์ตระกูล
อืม
ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ แพทย์จีนเราถือว่าการไม่มีบุตรเนี่ยถือว่าเป็นการ ไม่ อะไรไม่เคารพ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ทำไมคะอาจารย์
นะฮะหรือว่า เป็นการเสิร์ฟตระกูลส่วนหนึ่งนี่คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องอย่าลืมว่าคนชาวจีน
อืม อือฮึ
เป็น สังคมเกษตรกร
อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเกษตรกร เกษตรกรรมนั้นต้องใช้คนงานเยอะมาก
ถูกต้องค่ะ
นะฮะบ้านไหนถ้ามี แรงงานเยอะ
ค่ะ
บ้านนั้นก็จะใหญ่
ถูกต้องค่ะ
นะฮะก็จะทำนาได้เยอะ
ค่ะ
พอทำนาได้เยอะบ้านนั้นก็จะมั่งคั่งกว่า
อืมอืมอืมใช่ค่ะใช่
ถูกไหมฮะ ถ้าหากว่าบ้านไหนถ้า ไม่มีคนสืบตระกูล
อืม ค่ะ
แล้วคนแก่ตัวทำยังไง
เออเออใช่ๆๆเขาก็กังวลเรื่องเนี้ยนะ
ใช่ไหมฮะ แล้วสมัยก่อนไม่มีสวัสดิการ
อืม อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ไอ เงินเดือนก็ไม่มี
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะเวลาถ้าหากว่าคุณแก่ตัวลงแล้วใครจะเลี้ยงดูคนใครจะเลี้ยงดูไอ้บรรพบุรุษ
ๆอืม อืมๆๆ
ถูกไหมฮะนั่นมันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ อืมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงเดี๋ยววันจันทร์นี้นะคะ
ใช่ไหมฮะ
มาติดตามพูดคุยกับคุณหมอวิวัฒน์นะคะแล้วก็เอาไว้เดี๋ยววันหลังเราจะมาคุยกันเรื่องของการใช้ยาเกี่ยวกับเรื่องของการไปรักษาอาการการมีบุตรยากนะคะแต่วันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยไปเรื่องการฝังเข็มกับการมีบุตรยากเพราะรู้สึกคนสนใจกันเยอะเหมือนกัน
ได้ จริงๆแล้วถามได้เลย
อ๋อได้ในวันเดียวกันเลยเพราะมันน่าจะสอดรับด้วยกันเห็นอาจารย์บอกว่าบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ว่าใช้เข็มอย่างเดียวนะมันต้องใช้ผสมผสานเหมือนกัน
ได้วันเดียวกันเลย ครับ ครับคื
ใช่ไหมคะ
อแพทย์จีนเนี่ย
ค่ะ
นะฮะแพทย์จีนที่ดีเนี่ยต้องเป็นทั้งเข็มทั้งยา
แล้วก็ยาอ๋อ
นะฮะ หมอวิวัฒน์ก็เหมือนกัน
ต้องไปได้ทั้งสองด้าน
ต้องไปได้ทั้งสองด้านหมอวิวัฒน์ก็เหมือนกันทุกวันนี้เขาก็จะใช้ยาอยู่
อืมอืม อืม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 
นะฮะเขาจะใช้ยาอยู่ไม่ใช่เขาใช้เข็มอย่างเดียว
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือหมอวิวัฒน์เขาจะแสดงออกมาทางเข็มเยอะ
ค่ะ
นะฮะคือเข็มกับยานั้นมันเปรียบเสมือน
ค่ะ
มือซ้ายกับมือขวา
อืม
นะฮะ
เหมือนวิชาเอกวิชาโท
ถ้าคน มันเป็นมือซ้ายกับมือขวาของเราเลย
อย่างนั้นไหมอาจารย์ เอาเหรอมันขาดมือใดมือหนึ่งไม่ได้อะสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
ครับเวลาทำอะไร ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
เออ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 
นะถ้าขับมาในมือหนึ่ง หมอคนนั้นไม่สมประกอบ
เออใช่ๆๆเออๆๆ
ถูกไหม ถ้ายาก็ยาถ้าเข็มก็เข็มอย่างนั้นไม่ได้
อ๋อ
นะฮะเพราะบางทีเราต้องใช้เข็มบางทีเราต้องใช้ยา
เออๆๆ ต้องควบคู่กัน
บางทีเราต้องใช้ควบคู่กันไป
เออไม่ใช่ว่าอาฝังเข็มอาเกิดจะไปเอายาอาไปหาคุณหมอปิงไปจัดยาหมอปิงอันนี้ก็อาจจะก็คือเป็นแพทย์จีนนั่นแหละแต่มันไม่ครบกระบวนการ
นะ ไม่เข้ากระบวนการ
เพราะฉะนั้นแพทย์จีนที่ดีควรจะต้องได้ทั้งสองอย่างคือทั้งเข็มและยา
ใช่
คนไข้มาแนวไหนก็ควรจะต้องจัดการคนไข้ได้ทั้งหมดอืม
ไปได้หมด ไปได้หมดเพราะว่าเรา รักษาแบบองค์รวม
ค่ะค่ะ
นะฮะเรารักษาแบบองค์รวมนะไปได้หมดนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
หมอวัด คือตอนนี้ขอไว้ก็คือให้มา
ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
นะ คุยกับหมอว่าคือจะมาทุกวันจันทร์เพราะฉะนั้นทุกวันจันทร์เนี่ยนะไม่ว่ายาหรือเข็ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ได้เลยอ่าค่ะ
ทำได้หมด แล้วก็ไม่เจาะจง
ค่ะ
นะเฉพาะ มีบุตรยาก
คุณจะถามวันดีคืนดีคุณบอกว่าคุณได้ข่าวมาว่าฝังเข็มรักษาสิวได้ก็คุยเรื่องสิวบ้างหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ
คุยได้สิวได้ เรื่องสิวเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะฮะ ทำได้หมด
เคยได้ข้อมูลมาบอกว่าใครก็ตามที่ไปฉีดโบท็อกเนี่ยให้เลิกคิดใช้ฝังเข็มมาดีกว่าแต่จะดียังไงเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเราคงจะได้พูดคุยกับอาจารย์แต่ละท่านกันเพราะว่าหนึ่งไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็เห็นผลดีด้วยแล้วต้องไม่ต้องไปนั่งรอว่าเอ๊ะมันจะไอสารที่มันฉีดไปมันจะไปห้อยส่วนไหนหรือเปล่ามันไม่มีแน่ๆนะคะส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวมีโอกาสคงจะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักเบรกกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของยานะคะใครที่มีคำถามอะไรก็โทรศัพท์มานะคะ02 689 3673นะคะ02 689 3673พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ